แถว
ขอบคุณค่ะ ไว้หน่อยไว้หน่อย ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเสร็จนะคะ ยังไม่กลับ ก็ขอให้นั่งประจำที่อยู่ที่เดิมนะคะ
เร็วค่ะลูกเร็ว ไปไหน
สามคนเอาเร็ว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 
หนึ่งสองอ่ะเอาอีกท่าหนึ่งเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เร็วค่ะเร็ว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  โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเข้าเลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ออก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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เร็ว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 ค่ะเร็วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบสี่
เร็วจ้า
ใช่ไหมคะยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าปาลุกลุก ลุกเลยลุกเลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ แม่แป๊บนึงนะเบรกแสงเปลี่ยน
ใครยังไม่กลับนะคะ ใครยังไม่กลับให้นั่งกลับให้กลับไปนั่งประจำที่นะคะ
แป๊บนึง ปวดมือ เหลือเหลือไหม โอเคค่ะ
มาเลยออกมาเลย ค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค โอเคค่ะ
ออกมาเลยมานี่เลย
ขอบคุณค่ะ มองมองกล้องนะคะขอบคุณค่ะ มองกล้องนะคะขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะ มองกล้องนะคะ มองกล้องนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มองกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
มองกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ยี่ห้า ยี่ห้า ยี่ห้าลุกเลยค่ะยี่ห้าลุกยี่ห้าทำไมหางสั้นจังยี่ห้าหางสั้นยี่หกตามเลย ยี่หกตามเลย เอ่อ พวกหลีกไปข้างหลังเดี๋ยวให้เขาก่อนลูกยี่หก เย้ จะจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ่าเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว ฝนจะมาแล้วลูกฝนจะมาแล้ว
ลืมตามองกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยเชิญเลย
นี้เลยทางนี้เลย
เลย
ขอบคุณค่ะ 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 เอาเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้ว ทีมงานสตาฟท่านไหนที่ ถือป้ายอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อท้ายเลย เรามีบัณฑิตสาวนะคะมาจากเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มีวันนี้มีบัณฑิตหลายท่านเลยนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกับลิสนะคะความภูมิใจของแฟนคลับเรานะคะพอเอ่อได้รับปริญญาแล้วก็อยากจะถ่ายรูปกับคนที่เป็นไอดอลของเขานะคะ
ถ่ายเลยวะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มเริ่มไหลมาแล้วเริ่มไหลลงแล้ว เริ่มไหลลงแล้ว
เดี๋ยวค่ะเข้าไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
เดินเลยครับเดินเลยครับ
ค่ะ
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บัณฑิตบัณฑิต โอเคค่ะขอบคุณค่ะ บัณฑิตขอก่อน มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ คนเมื่อกี้โอเคค่ะดีค่ะง่าย
ง่ายดีง่ายดีง่ายดี
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วค่ะ ค่ะ กล้องนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญทีมงานนะคะ ขอเชิญทีมงาน ที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะขอเชิญทีมงานขึ้นต่อคิวเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตากล้องนะคะสตาฟนะคะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะไปค่ะเร็วค่ะเร็ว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  โอเคค่ะขอบคุณค่ะเร็ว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  โอเคค่ะขอบคุณค่ะ น้องจีนเร็วเร็ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเร็วค่ะเร็วนิดนึงเร็วนิดนึง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเร็วนะเร็วนะ มามามาก่อนก่อนก่อนเร็วค่ะไปเลยค่ะเร็วเร็ว เร็ว ขอบคุณค่ะ ค่ะเร็วค่ะ ไปค่ะสวยค่ะไปค่ะเร็วค่ะ ขอบคุณค่ะไปค่ะ เร็วค่ะ โอเคค่ะไปค่ะ
ทีมงานที่เหลือนะคะทีมงานที่เหลือ
บัณฑิตบัณฑิต
เดี๋ยวมีเค้กเดี๋ยวเค้กที่เราเป่ากันเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาแบ่งกันกินนะคะเพราะว่าลิศ เอาให้ทุกคนได้ทานกันหมดเดี๋ยวเราแบ่งให้ครบทุกคนเลยทีมงานที่เหลือขอความกรุณาแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่คืนค่ะคืนไป โอเคค่ะน่ารักค่ะไปค่ะ ดีด้วยนะ ค่ะขอบคุณค่ะ เด็กมาจริงๆ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อะไรใช่ปะ
ขอเชิญทีมงานนะคะคุณจูนอยู่ไหนคะคุณจูน
ไปเชิญแม่มาด้วย
คุณจูนคะแนนนี้หน่อยค่ะคุณจูน
เอาค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ปอคะเชิญถ่ายรูปหน่อยค่ะ ทีมงานคุณฟินคุณฟิน
ที่ชู่หนูหายไปไหนอะ
คุณฟิน
ที่ชั่ว
มามามาพี่โต้งพี่โต้งมาถ่ายรูปหน่อยค่ะทีมงานมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว มาเลยจ้ะมาเลยมาเลยเร็ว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 
เร็วค่ะทีมงานค่ะ
ทีมงานค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
ถ่าย moment ลินให้หน่อย
แม่อ้อมด้วยค่ะเร็วค่ะแม่อ้อมเร็ว ห้าโมงสิบนาทีแล้ว
ใครยังไม่ได้ถ่ายรูปคะเชิญเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะคุณ อาสาวอยู่ไหนคะ อาสาวอยู่ไหนคะใครเห็นอาสาวบ้าง อ๋อเข้าห้องน้ำอยู่
พี่ดำไม่ถ่าย
พี่นุชพี่นุชอยู่ไหนคะ มาพี่นุชพี่ตูน
เลยค่ะไปเลยงั้นอย่าไปยุ่งกับมัน
ใคร ดูที่อาสาว หนักหรือเบา
โอเคมองกล้องนะคะ อีกแอคหนึ่ง ไอ้นี่เปลี่ยนแอคได้เหรอ หนึ่งสองสามโอเคสวยงาม เร็วค่ะเร็วค่ะห้าโมงสิบนาทีแล้วเอา ไอ้พวกเนี้ยเข้ามาก่อนไหม
น้องเข้ามาก่อนไหม ถ่ายไม่ทัน
เอาเร็ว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  ไปเอาไอ้พวกนี้มาถ่าย ไอ้ตา
วันนี้จะเอามาได้ยังไง โอเค
ใกล้ๆหน่อยเนาะ โอเค โอเคค่ะสวยงาม แล้วแล้วแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อคุณลิศจะกล่าวไหม เอากล่าวหน่อยเอา
พี่เสือพี่เสือ เสือ
เอาเลยเอาเลยส่งให้เลย
เวเลตเบอร์สอง
นั่งนั่งลงด้วยนะคะนั่งลงด้วย
ก็ เสร็จแล้วนะวันนี้นะครับ ก็หลายร้อยชีวิตนะฮะวันนี้ถ่ายรูปไปนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับเออนะครับใครอยากรู้ถนอมมากจริงนะฮะทุกคนนะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะที่ที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะฮะก็ปีหน้านะหวังว่าเราได้จัดกันอย่างนี้อีกเนาะนะครับหวังว่าเราจะได้พบกันอย่างนี้ทุกๆปีนะครับก็วันนี้ก็จะตกเครื่องแล้วนะฮะก็วันนี้ก็ นะครับล่ำลาเลยละกันเนาะบ๊ายบายนะทุกคนขอบคุณมากนะครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บาย จ้า เจอกันบายบาย ไปไม่อยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ